สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้ก็เราจะมาดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ ที่พายุเข้าใช่ไหมคะคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อไม่ตอบ
<laughs> พายุเข้าเหรอ อ๋อ
พายุเข้านิดหน่อย
วันนี้ทำไมน้องน่ารักไม่ไปโรงเรียนครับ
วันนี้ <laughs> บอกเหตุผลไม่ได้
<laughs>
แล้วก็พรุ่งนี้มีงานเยอะด้วย
อ๋อพรุ่งนี้มีงานเยอะ
พรุ่งนี้เป็น
เป๊ปซี่หยุดเลย
กีฬาสี
เป๊ปซี่เฮานิ่ง เป๊ปซี่ครับผม เป๊ปซี่ร้อง ร้องยังไง ร้องอุก ให้ FC ได้ฟังหน่อย วันนี้ก็พายุเข้าเนาะคุณลูกเนาะ
ฝนยังตกอยู่เลย
ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับพี่เป๊ปซี่ของเราก็เล่นโคลนซะชุ่มฉ่ำเลยนะครับ คาดว่าปีหน้าฝนตกมาพี่เป๊ปซี่ก็มีบ้านอยู่นะครับ แต่ปีนี้ก็ทนเล่นน้ำฝนก่อนเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อวานน้องน่ารักของเราก็ไม่ไปโรงเรียนเลย
<laughs> ตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ
เอาละ
หายแล้วนิดหน่อยเหลือแค่ไอบ้าง
เป๊ปซี่เอาละยื้อ เนาะพี่รักเอายาให้เขาหน่อยเอายาให้พี่หน่อยเนาะ นี่ครับบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำนะครับ แต่ที่นอนพี่เป๊ปซี่ไม่แฉะนะครับเพราะว่าจะสูงนะครับ เป็นโนน โอ้โหหูพึ่งใส่ หูพึ่งใส่น้องน่ารักเลย โอ้โหโหโห หิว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 
เฮ้ย
อ่ะ คุณลูก บรรยายเลยนะวันนี้นะ อ่ะ
อันนี้ก็ให้หนูมารับตำแหน่งภาคแทนแล้วนะคะ เสียงก็อาจจะพูดได้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามให้ FC ทุกท่านได้ยินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเจ็บคออยู่
รักก็เป็นหวัดนะครับวันนี้ก็อากาศฝนน้องน่ารักไม่ไปโรงเรียนเลย
ใช่ ตอนนี้ยังมีเจ็บคออยู่บ้างนะ เพราะว่าแม่เตือนแล้วไม่ค่อยฟัง <laughs> แม่บอกให้กินยาแต่หนูก็ไม่ค่อยกินนะคะ แล้วก็ยังกินของหวานเยอะด้วย ก็เลย หายเจ็บคอช้า
น้องน่ารัก
แล้วก็หายไอช้า
งานช้างปีนี้น้องน่ารักไปไหม
งานช้างปีนี้ก็ต้องไปแน่นอน
น้องน่ารักทำอะไรที่งานช้าง
ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะได้ทำอะไร ถ้าไม่มีงานเข้าก็จะไปเดินถ่ายคลิปให้คุณพ่อค่ะ
แล้วพี่เป๊ปซี่ของหนูไปไหม
พี่เป๊ปซี่ของเราน่าจะต้องไปอยู่แล้วเลยค่ะงานนี้
พี่เป๊ปซี่ของหนู บางทีก็ ไม่ได้ไป
เพราะว่า
ถ้าคุณปู่ทองใบไปพี่เป๊ปซี่ก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ
เพราะว่าไม่มีคนขี่
ใช่คุณพ่อก็จะไปขี่คุณปู่ทองใบ ให้คุณตา เพราะว่างานช้าง ถ้าคุณปู่ทองใบไปนี่จะสง่ามากนะครับงานช้าง
ใช่
เพราะคุณปู่ทองใบเขาเป็นพระเอกใหญ่อยู่แล้ว ก็อยากจะพาเขาไปถ้าเขาไม่ตกมันนะ
อันนี้คุณพ่อทำอะไรคะ
ก็ เปิดร่องน้ำไง
ขุดร่อง
ใช่ คุณแม่เฝ้าเป๊ปซี่
คุณแม่เฝ้า
ใช่
คุณแม่อยู่เฝ้าพี่เป๊ปซี่ นี่คุณพ่อขุดร่องไว้นะ ตอนนี้ฝนก็ยังมีปรอยๆบ้างนะ นี่
น้องน่ารัก
ค่ะ
มี FC ฝากค่าอันนั้นให้ลูกด้วยนะ ค่าการเรียน แต่เขาชื่ออะไรไม่รู้ พ่อลืมแล้ว
<laughs> ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ที่รักเหรอ
ใช่ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรา
เหรอ
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวเรามาโดยตลอด ให้กำลังใจครอบครัวเราจนมาถึงณปัจจุบันนี้
ใช่ ทำให้หนูมีความสุขเนอะ
ใช่ นี่นะ พี่เป๊ปซี่ในเมื่อก่อน แล้วก็มาดูในตอนนี้ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างกันมากนะคะ
ไปหาพังขมิ้นกัน
เดี๋ยวเราไปดูพังขมื่นต่อเลยนะคะ
แซมไม่อยู่
นี่แซมไม่อยู่ คุณพ่อก็จะไปทำความสะอาดหลักของพังขมื่นแทนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เราก็มาถึง หลักของพังขมื่นแล้วก็น้องน้ำโชคนะคะที่อยู่ติดกัน ที่อยู่ห่างกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่ อันนี้น้องน้ำโชค
และต้นมันมาที่มาซอยตัดเนี่ย
นี่ค่ะน้องก็ทำอะไรโชว์
โทรไปหามันแล้ว
นี่ฟังคำมืน ตรงนี้ก็ค่อนข้างแฉะนิดหน่อยนะคะ
ฮะ
โอ้ ไม่นิดหน่อยเลยแหละ แฉะมากๆ เพราะว่าฝนตกไม่หยุด
วันนี้นะแซมไม่อยู่วันนี้
วันนี้นาแซมไม่อยู่ หันหลังให้คุณพ่อแล้ว
ทำได้ไง หันหน้ามาคุณพ่อก็วิ่ง
วิ่งหนี อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จตอนเช้าแล้ว
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ แฉะมาก หนูเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ต้อง save ตัวเองไว้ save ตัวเองในกล้อง
ไปดูหนูน้อยเรา
น้องอึ่งอ่าง
โอ้ยลืมเอายามให้น้องอ่าง
เดี๋ยวเรามาดูน้องอึ่งอ่างรอในขณะที่คุณพ่อไปเอาหญ้าให้น้องอึ่งอ่างนะคะ นี่นะ
น้อง
น้องอึ่งอ่าง เห็นคุณพ่อถือหญ้ามาก็
น้อง
เปลี่ยนแนวเลย
มาทางนี้เลย มากินยาวะสงสัยอะไร
สงสัยคุณพ่อ น้องเราเอง
ยำยำยำ ตรงนู้นก็ ทางน้องเล็ก
ดูตรงนู้นนะที่ร่ม
ทางน้องเล็ก อันนั้นเราไม่ต้องไปโยนหรอกเพราะว่า ยายเขาเข้าได้
ใช่
มีอยู่สองตัวนี่แหละ ที่ยายเขาเข้าไม่ได้ แล้วควานไม่อยู่เราก็มาอยู่เฝ้าให้ ก็สองตัวนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างจะซน
ซน
ไปดูที่เป๊ปซี่ต่อ
อันนี้แล้วก็กลับมาดูพี่เป๊ปซี่ต่อ
โยกหัว โยกหัว โยกหัว
<laughs>
โยกหัว โยกหัว
แลกกับการโชว์นะคะ
โยกหัว อ่ะน้องน่ารักเดี๋ยวคุณพ่อจะให้น้องปิดคลิป
โอเค
โอเคครับลงฝนลงเม็ดเยอะแล้วน้องน่ารักปิดคลิปเลยคุณลูก
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันนะครับ
ใช
ของควานช้างครับผม
่
ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับโชคดีรวยเงินรวยทองนะครับสวัสดีครับ